ถ้าเกิดว่าโอกาสการเข้าร่วมการแข่งขันชิงเงินรางวัลรวมมากกว่า ร้อย ล้านบาท กลับตัดสินที่ผลโหวตจาก Fan Favorite ที่แม้ทักษะถึงไม่ดังก็ไม่ได้เล่น นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับซีนการแข่งขัน PUBG Mobile ประเทศไทย ที่รุนแรงถึงขั้นส่งผลให้ทีม Bacon Time ประกาศจุดยืนและถอนตัวออกจากการแข่งขันทันที ในคลิปนี้ผม PzFx จะมาอธิบายโดยสังเขปว่าต้นตอปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรกันครับ ก่อนเริ่มคลิปกัน เช่นเคยครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ไม่เสียตังค์แถมช่วยผลักดันเราด้วย win-win ทั้งคู่ครับ โอเค เข้าเนื้อหากันเลย ก่อนเข้าประเด็นดราม่ากระผมจะขอเกริ่นก่อนละกันนะครับ เกี่ยวกับการแข่งขันของ PUBG Mobile ว่าที่มาเป็นอย่างไร ในระบบการแข่งขัน PUBG Mobile นั้นนะครับ ถือว่าเป็นซีนที่ซับซ้อนเอาเรื่องเลยล่ะครับ มีลีกนู่นนี่นั่น มีทัวร์นั่นนี่เต็มไปหมดเลยล่ะ เป็นหนึ่งในเกมที่มีความ active เชิงการแข่งขันอย่างมาก ซึ่งในส่วนของจุดสูงสุดของการแข่งขัน PUBG Mobile นั้นจะมีอยู่ สอง รายการด้วยกันนะครับ นั่นคือ PUBG Mobile World Invitational และ PUBG Mobile Global Championship ซึ่งทั้งสองรายการนี้ต่างก็มีเงินรางวัลรวมสูงมากๆ หลักๆก็ ร้อย ล้านบาทเลยล่ะ การที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวได้นั้น แน่นอนคุณจะต้องเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมในลีกหลักของการแข่งขัน ซึ่งในไทยของเรานะครับก็คือ PUBG Mobile Pro League Thailand นั่นเอง มันคือการแข่งขันที่รวมเหล่า ยี่สิบ ทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทยมาประชันหน้ากันตลอดหลายสัปดาห์ ซึ่งผู้ที่ได้เป็นแชมป์ลีกนั้นนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าสู่การแข่งขันขั้นถัดไป นั่นคือการแข่งขัน PUBG Mobile Super League ที่จะยกระดับขึ้นจากแค่ไทยเป็น Southeast Asia โดยรวม แต่ก่อนที่ผมจะพูดถึง PUBG Mobile Super League นะครับผมต้องเกริ่นอีกเรื่องหนึ่งก่อน นั่นคือระบบ Partnership Team ความพิเศษอย่างหนึ่งที่ทำให้ดึงดูดเหล่านักลงทุนในแวดวงการ eSport มาร่วมลงทุนในเกมนี้ ก็ด้วยระบบ Partnership นี่แหละครับ Partnership Team เนี่ยคือทีมที่ร่วมงานกับ Level Infinite หรือทีมของ PUBG Mobile โดยตรง คล้ายๆกับทีมในระบบแฟรนไชส์ที่เราเห็นกันในเกมอื่น ซึ่งความพิเศษสำคัญของทีม Partnership เนี่ยนั่นคือไม่ว่าทีมจะมีผลงานอย่างไรก็แล้วแต่ในลีกภูมิภาค คุณจะได้รับสิทธิ์เชิญเข้าสู่การแข่งขันซูเปอร์ลีกโดยตรง หากทีมที่เป็น Partnership ได้แชมป์ในลีกภูมิภาค ทีมอันดับถัดไปที่ไม่ใช่ Partnership จะได้ตั๋วไปแทน ซึ่งทีมที่อยู่ในระบบ Partnership Program เนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ทีมด้วยกัน ซึ่งมี สาม ทีมจากไทยเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมนี้ นั่นคือ Bacon Time Vampire Esports และ FaZe Clan สรุปโดยรวมนะครับผมการแข่งขัน PUBG Mobile Super League เนี่ยทีมไทยจะได้รับสิทธิ์การแข่งขันแน่นอน สี่ ทีมด้วยกัน นั่นคือ สาม ทีมที่เป็น partner และ หนึ่ง ทีมที่มีผลงานดีที่สุดในลีกที่ไม่ใช่ partner ถึงแม้ว่าระบบจะดูให้สิทธิพิเศษมากเกินไปสำหรับทีมที่เป็น partner ในสายตาคนทั่วไป แต่การที่จะได้เป็นทีม partner นั้นนะครับต้องผ่านเงื่อนไขต่างๆ เยอะเลยล่ะ อย่างที่บอกไปครับ มันก็คือระบบแฟรนไชส์ย่อมๆนี่แหละ มาต่อกันที่การแข่งขัน PUBG Mobile Super League นะครับที่จะมี สิบห้า ทีมในระบบ Partnership และแชมเปี้ยนจาก ห้า ประเทศรวมเป็น ยี่สิบ ทีม ซึ่งแชมป์และรองแชมป์ของรายการนี้ ก็จะได้ตั๋วเข้าสู่รายการ PUBG Mobile World Invitational ทันที ส่วนทีมที่เหลือนะครับก็ต้องไปท้าทายกันอีกทีในการแข่งขันคัดเลือกแยกอย่างในรอบ All Star Stage ซึ่งนี่แหละครับต้นตอของดราม่ามันอยู่ที่การแข่งขันรายการนี้ครับ หากมองย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะครับผมการที่จะเข้าแข่งขันในรายการ PUBG Mobile World Invitational ได้นั้นนะครับคุณจะต้องเป็นแชมป์ลีกประจำภูมิภาคเท่านั้น ถึงจะได้โอกาสในการเข้าสู่การแข่งขันรายการนี้ หากพลาดโอกาสนี้ไปนะครับผมก็ต้องไปลุยต่อที่ PUBG Mobile Global Championship เลยไม่มีโอกาสแก้ตัวอีก ด้วยระบบแชมป์ลีกภูมิภาคนี้เอง ที่ทำให้งานการแข่งขัน PUBG World Invitational นั้นนะครับผมเต็มไปด้วยเหล่าทีมแชมเปี้ยนประจำภูมิภาคนะครับทุกๆทีมต่างผ่านด่านทดสอบมาแล้วว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุด มาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนี่ก็เป็นปีแรกเลยที่ได้มีการนำระบบ Partnership Program เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ซึ่งส่งผลให้เกิดซุปเปอร์ลีกขึ้นมานั่นเอง ปีก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับผมมันเพิ่งมามีปีนี้ และมันก็ทำให้เกณฑ์การได้เข้าแข่งขัน PUBG Mobile World Invitational เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมนะครับผมแชมป์ลีกภูมิภาคได้เข้าไปภูมิภาคละทีม ก็กลายเป็น สอง ทีมแชมป์จากซุปเปอร์ลีกไปซะอย่างนั้น มันก็เลยเกิดช่องโหว่ว่าและทีมอื่นๆจากภูมิภาคอื่นๆล่ะ เราจะเอาเข้าสู่รายการแข่งนี้ได้อย่างไร เพราะว่างานอย่างซุปเปอร์ลีกเนี่ยมันคืองานที่มีระดับ tier สูงกว่าลีกภูมิภาคทั่วไป ถ้าเราจะเอาทีมแชมป์จากลีกภูมิภาคเข้าสู่งานการแข่งขัน มันก็จะเกิด value conflict นะครับผมที่บางทีมลำบากน้อยกว่า แต่ได้เข้างานการแข่งขันระดับเดียวกันซะงั้น เลยเปลี่ยนจากงานการแข่งขันคัดเลือกเข้าลีกจากแชมป์ลีกแล้วได้เข้าเลย กลายเป็นแชมป์จากรายการแชมเปี้ยนชิพที่คัดเลือกจากทีมภูมิภาคลีกแยกอีกทีหนึ่งเช่นจากฝั่ง South Asia นะครับผมก็จะต้องไปร่วมกับปากีสถาน ฝั่งอเมริกาก็ต้องรวมทั้ง North America ลาตินอเมริกาและบราซิลเข้าด้วยกัน ทุกภูมิภาคก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกันหมด ยกเว้นแค่ซูเปอร์ลีกของ Southeast Asia และ Peacekeeper Elite League จากจีนที่ได้ สอง สล็อต เออ แล้วก็ของซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับผมที่เอาทีมแชมป์ลีกภูมิภาคเข้าสู่งานได้แบบทางตรงเลย พลังของเจ้าภาพนั่นเอง และก็การรวมภูมิภาคเพื่อยกระดับการแข่งขันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหา นั่นคือทีมมันไม่พอนั่นเอง เพราะโลกเรานะครับผมแบ่งแยกตามภูมิภาคมันได้ไม่ถึง ยี่สิบ ส่วนเลยครับ มันเยอะเกินไปทำให้เกิดช่องว่าง ห้า ทีม ซึ่งนำไปสู่การแข่งขัน All Star Stage ที่มีเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อ่ะ เกริ่นมาซะนานกว่าจะเข้ากรอบดราม่า มาเริ่มประเด็นหลักกันเลยละกัน งานการแข่งขัน All Star Stage นะครับผมจะมีความแปลกใหม่ นั่นคือทีมที่จะได้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องผ่านงานคัดเลือกครับ แต่มันไม่ใช่การแข่งขันนะคุณ มันมาจากผลโหวตของผู้เล่นครับ ใช่แล้วครับ อนาคตของทีม eSport สู่เส้นทางงานแข่งขันรวมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท วัดกันที่ความดัง ทุกทีมจาก สิบสี่ ลีกภูมิภาคนะครับผมจะเปิดให้โหวตกันในเกม เพื่อตัดสินว่าทีมไหนมีคะแนนโหวตสูงสุด และได้ตั๋วเข้าแข่ง PUBG Mobile World Invitational All Star Stage ฟังดูแล้วมันแย่ใช่ไหมล่ะครับ ก็นั่นแหละครับ มันแย่ครับ ไม่มีข้อแก้ตัวอื่นเลย ระบบนี้มันมีไว้สำหรับทีมที่ดังเท่านั้นครับ ซึ่งเมื่อเรื่องนี้ถึงหูของ Chief Gaming Officer ของ Ampverse ที่อยู่เบื้องหลัง Bacon Time อย่างคุณมาติอัสนะครับเมติเบเยอร์หรือคุณแมท เขาก็ไม่สามารถรับได้กับกฎที่ออกแบบมา และตัดสินใจถอด Bacon Time ออกจากลีกโดยทันที นี่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดอย่างมากนะครับผม ซึ่งประโยคที่สรุปใจความได้ดีที่สุดคือประโยคนี้ครับ เหตุผลหลักที่เราไม่ทำต่อคือ ผมไม่พอใจในกฎกติกาและวิธีการแข่งขันเลย โดยเฉพาะเมื่อล่าสุดเงื่อนไขในการนับคะแนนหลังบ้านที่ตัดสินชี้ขาดว่าเราจะได้สิทธิ์ในอนาคตหรือไม่ ผมไม่เห็นด้วยสักนิด และคิดว่าไม่เหมาะสมเลย นอกจากนี้ยังมีคุณสุรศักดิ์วินิตหรือพี่ยุ่นเมอร์เมดของเรานะครับที่ดำรงตำแหน่ง วี พี ของ Ampverse ก็ได้มาโหมโรงต่อเนื่องนะครับ แต่และฟางเส้นสุดท้ายก็ทำให้รู้สึกว่าแนวคิดของเราไม่ตรงกับฝั่งผู้จัดการแข่งขันของเกมนี้เลย ก็มาถึงการโหวตทีมเข้ารอบ ใช้คะแนนนิยม หรือการเข้าถึงของแฟนคลับมาเป็นตัวตัดสินชนิดที่เรียกได้ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ กับฝีมือเลยทีเดียวทำให้ผมคิดว่าพวกเราฝืนไปก็คงไม่มีประโยชน์ ดังนั้นแม้ว่าทีมของเราจะผ่านเข้ารอบด้วยความสามารถของทีม หรือแม้แต่ได้รับคัดเลือกให้เป็น partner ทีม ทางเราก็ยังรู้สึกไม่เห็นด้วยอยู่ดี อย่างที่ผมบอกไป ถ้าต่อต้านไม่ได้ ก็ขอเลือกไม่เข้าร่วม และก็ด้วยทีมระดับสูงอย่าง Bacon Time ประกาศออกมาอย่างนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยสิครับ ซึ่งแน่นอนครับไม่นานทางฝั่งของ PUBG Mobile ก็ได้ออกมาแก้ต่างข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งจากที่ผมอ่านๆดูนะครับ มันก็เป็นอธิบายระบบต่างๆของการแข่งขันเฉยๆนะครับ ซึ่งก็สรุปไปแล้วในช่วงต้นคลิปนะครับ ก็ข้ามเลยแล้วกัน มาถึงความคิดเห็นส่วนตัวกันบ้างนะครับผม ผมค่อนข้างเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ แต่ถ้าให้ผมเลือกข้าง ผมเลือกเชียร์การตัดสินใจของ Bacon Time ครับ ก่อนผมจะวิเคราะห์การตัดสินใจของ Bacon Time เดี๋ยวผมขอเล่ากระบวนการคิดการตัดสินใจของ PUBG Mobile ก่อนแล้วกันนะครับผมทำไมถึงตัดสินใจอย่างนี้ สาเหตุที่ผมคิดว่าเป็นต้นตอของกฎการแข่งขันแบบนี้นะครับผมถ้าคิดแบบง่ายๆเลย นั่นคือเขาต้องการทีมที่สร้างเม็ดเงินได้ครับ การแข่งขัน eSport นะครับเช่นเดียวกับกีฬาทั่วๆไปนะครับถ้าทีมมันไม่ดังมันก็สร้างเม็ดเงินไม่ได้ การที่นักกีฬามานั่งแข่งให้เราดูกันนะครับเงินมันไม่ได้ก่อตัวจากสสารในอากาศนะครับแต่มันมาจากการขาย merch นะครับผมค่าตั๋วนั่งชมหรือสิ่งของอื่นๆภายใต้แบรนด์ของนักกีฬา ที่แม้แต่ทีมที่เก่งที่สุดในโลกแต่ถ้าไม่มีความดังก็ยากนะครับที่จะสร้างระบบนิเวศที่สร้างกำไรได้นั่นเอง และผมคิดว่านี่คือแรงขับเคลื่อนหลักเบื้องหลังของ ที โอ นั่นเอง เพราะถ้าเปิดให้ผู้ชมโหวตทีมเข้าสู่ลีกการแข่งขัน มันก็จะได้ข้อมูลทางสถิติมาเป็น backup ทำให้ในเชิงทฤษฎีนะครับผมคุณจะได้ทีมที่มีโอกาสสร้างกำไรสูงสุดของแต่ละภูมิภาคมาประชันหน้ากันนั่นเอง แต่ในทางปฏิบัตินะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ คุณอาจจะลืมไปนะ ว่าวงการ esports และกีฬาเนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลเชิงสถิติที่วัดอะไรได้เป็นจริงๆหรอกครับ เพราะวงการเหล่านี้เกิดจาก passion และอารมณ์ล้วนๆเลย มนุษย์ใช้เวลาค่อนชีวิตนะครับเพื่อเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ตัวเราเอง แต่ปัจจุบันก็ยังตีโจทย์ยังไม่แตกเลย การสร้างกฎการแข่งขันที่ดีควรเป็นอะไรที่วัด value ที่ผู้ชมผู้เชียร์ยอมรับกันเป็นอย่างสามัคคี ซึ่งไอ้ value หลักที่เราให้ค่ามากที่สุดในการแข่งขัน มันก็คือความเก่งไงครับ เราเชียร์เพราะทีมเก่ง ไม่ได้เชียร์เพราะความดัง เมื่อ value ที่ ที โอ นะครับ offer มามันสวนทางกับความต้องการของเหล่าผู้ชม ก็ไม่แปลกใจที่จะเกิดประเด็นอย่างนี้ขึ้น ซึ่งก็ส่งผลไปว่าทำไมผมถึงเห็นด้วยกับ Bacon Time เพราะแม้ว่า Bacon Time นะครับผมจะเป็นทีม partner ที่เมื่อพูดถึงความมั่นคงในเส้นทางอาชีพนักกีฬาและการลงทุนเนี่ยความเสี่ยงแทบจะเป็นศูนย์เลย เพราะยังไงก็ไม่หลุดซูเปอร์ลีกอยู่แล้ว แต่ถ้าหากมันแลกมาด้วยคุณภาพของการแข่งขันที่ต่ำลง โอกาสการสร้างกำไรมันก็น้อยลงไปด้วย การถอนตัวจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลครับ เหตุการณ์นี้นะครับผมผมก็เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์ของเหล่า ซี อี โอ ของแต่ละเกมเอาไว้เลยนะครับผมการสร้างกำไรนั้นน่ะแน่นอนมันคือเหตุผลหลักของการทำธุรกิจ แต่การที่จะทำธุรกิจที่ดีนั้นนะครับคุณจะต้องเสนอ value ของสินค้าที่ตรงกับความต้องการอย่ามองเพียงแค่ความสอดคล้องของตัวเลขทางสถิติเพียงอย่างเดียว เพราะมันอาจจะทำให้คุณมองข้ามเรื่องง่ายๆไปได้ครับ และท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ผม PzFx ครับผมขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ